ไปขายบ่ ไปมาลอยไปมานั่งนี่เลย
ทันบ่เนาะทันเร็วเร็ว ลุกบ่เห็นเลยวะ พอมั้ง บ่บ่ กบ
น่ะ
กบแต่หูหนู ไปถึง ไม่
อย่างคือมันคือผู้หายแท้หนู
โอ้เป็นเก่งตัวนี้ เห็นไหม โคตรกลางเลย
คันเราบ่พาไปเล่นสงกรานต์
เนี่ยเล่นสงกรานต์วันนี้ตัวนี้เปียกก็เศร้าวันนี้ดิ
มาหาปลาบ่นี่
ที่ได้กินเลย ไม่เห็นหรอกว่ะออกแล้ว เรียบร้อย
อยู่จากหมองมันสิมาอยู่ เอ้ยเอ้ย เบิ่งกันนี่เบิ่งกันนี่ อย่าดิ้นสิลูก
ออกล้มมาละลูก
นี่จะไหนวะ
เจ้าก็ง่ายนั่นขึ้นเลยตัว
จับเราก็ไงซุ่มเขื่อน
เออง่ายสูงขึ้นเลยตัว
แล้วแต่ว่าเสียวใส่หยังเนาะ
หลุดหลุด
เฮ้ยกูได้เสียว่าหลุดวะ
พูดเนี่ย ปล่อยมันสั่น
ไหนโอ้ ไก่พูดตัวน้อยๆนึง
แต่มันลุยครับลุยเนี่ย
บ้า
มันเข่าบ่ล้มแน่น่ะลูก
เอาใส่ใส่
นี่มาใส่ดีแม่นี่
ว้า
เอาเอามานี้
ขึ้นยากย่างขึ้นฟังเลย ผมมันเลิก
เอากับมาทางมันบ่เลิกอีกว่า มันเหงาแล้วหลานบ่ดีแห้งว่ะ
<laughs> ปล่อยหลุดซะละ
โตไปถามแล้วว่ามีถุงปุ๋ยบ่โอ้ถุงปุ๋ยมาใส่ป่าเนี่ย เอาเอา
เด่น
นั่น
กะละมัง
เบิด
ก็แล้วมันก็เต้นออกก็พอพอ
เบิดสามีตัวใหญ่ส่ำนี้บ่
มันสิเต้นบ่ล่ะ
โอ้ย มัน
ของแท้เลย
อยากได้นิลใหญ่ไหม <laughs> คือมีปลานิลใหญ่
ตัวนึงตัวนึง
ตอนทำมัน
คาบให้เขาเนี่ย
เห็นน้ำเนี้ยเห็นน้ำเนี้ย
โอ้ยไห้ก็ จมแล้วตัวหันเนี่ยเนี่ย เนี่ย
เสียงดังเว้ย
เนี่ย
ครับนั่นนะ
เอาเนี่ยเอา เอา เอาวะ
ใส่ใส่ละบัดนี้
เอาวะ เอาเลย
ปลาดุกตัวน่ะ อ้าวมันคือกำเป็นตาย่านเลยวะ
เก่งบ่
เราตกแต้มโซ่
มันบ่อยากมัน เงียงมันตอดเลยบ่วะ
เอามันก็จับไตเงียงเด้ ผู้คนผู้เขาจับเป็นเนาะ
หมายจมยังเดี๋ยวนี้เหรอ
ลงน้ำเนี่ย
เล่นน้ำเนี้ ย
ฮะ
ไปเล่นน้ำเนี้ย
<laughs> เนี่ยเนี่ย
เนี่ย
มาเร็วมาเร็ว
มันไม่เฮ็ดไว้แล้วมันก็หนีบัดนี้
บาด บาดถามไอ้เนยด้วยเนยสปานาวะ
เนี่
เอาเร็วๆเขาหาเขาขืนมาไม่มัน
ย
มันบ่ได้แล้วมันกำลังได้ปลา
แม่งกวนตัวเปล่า
เนี่ย
โอ้ไปเร็วโอ้เดี๋ยว
ไม่เห็นผู้จมก็ได้
น้ำน้
เล่นน้ำเนี้ย เรื่องไปข้างหลังเราเรื่อง หลังขวามือน่ะ
ำเออหุ่นจวดไปพุ่นละหุ่น
หาว่าด้วย
มาเด้อมาเด้อ
เอาลีตนศาสตร์เด้
มาดู
เอาเอาเอา
ไอ้กัน
ปลา
น้ำเนี้ยน้ำเนี้ย
เนี่ย
กัปตัน
ปลาปลาปลา
ถอดทิมรถเสื้อผ้าน <laughs> ถอดทิมรถ
เอ๊ะ
ตั้งทายเฮ็ดคืออะไรของบาด
ควรหาปลาเค็ง
โอ้ได้อยู่เว้ย
ป่ามันเหี่ยวแล้ว
ไปดูไปดู
ก็ไปนั่งคักหลายลูกตายแล้วว่าปลาดุก
นอนก็ได้สัน ไอ้ไม่เอาวะ
เล่นน้ำเนี้ย
แม่สุกโอลง
บ่
เบี้ยเลย <laughs> ตัววาน
สุกโอลง
บ่พาไปดอก
บ่มีผู้สนใจ
แน่พาไปแล้ว
บ่ บ่
ลงมาลงมา
บ่ไป
ไม่เอา
เครียดแล้วเนี่ยเครียดแล้วเด้บัดนี้เครียดแล้วอ่านหน้า
เบี้ยเลยตัวให้เขา
เครียดแล้ว
กัปตัน
เสียเสีย
ตัน ตัน
ชี้
เครียดแล้วเบิ่งเบปากแล้ว
ชี้เลย
ตัน
ชี้ชี้ชี้
ตัน
จบปีนแล้ว
เกลียดเกลียดคันเบลให้อะ
อืม
ชี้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 
เครียด
ประกาศสิชี้มือ ชี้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  ชี้เลย
จี้แม่
ว้าไปดักไอ้
มา มา
มาเมียเอาว่าควาน
เร็ว
อืม
มาแม่
มาเมีย
อืม
มาแม่
เครียดแล้ว
เบี้ยละเบี้ยละ
เบี้ยเลยตัวน่ะนิสัย
เดี๋ยวจะตีได้บ้าเนี่ยตีคนได้บ้าเนี่ย
อยู่ซื่อๆบ่เป็น อยู่ซื่อๆบ่เป็น
เดี๋ยวก็ตีได้บ้าเนี่ย
จากลาเลิกกันเป็นแง่เลยบัดนี้
ว่านเขาลงรถเขาจะไปน้ำลงมาเตะว่าแต่ตัวที่ตัวเดียนเตะยางเขาทางเตะแต่พูดจะพูด เครียดว่าเขาบ่ให้ไปน้ำ
มันส่งเงียบเถอะบัดนี้บาดมันมีสองตัวเท่านั้นบ่คือเงียบ
ยางบ่ให้แล้ว สองตัวเนี่ยได้ขึ้นตัวเดียวนึง
สอง
แล้ว
ขึ้นทั้งสองหรอปะ
บ่ระยะนี่แหมระยะที่ดับเครื่องนี่แหมมันก็บุยบุยบางหันซั่นเนาะ ให้มันตัวเดียวมันแล่นไปแล่นมาซื่อบ่ มึงมันใส่เสื้ออันนั้นแขนสั้นมันกันแขนมันดูเห็นคักเห็นแน่
มาลอยน้ำลอยน้ำมากัปตันมา มาเร็วมาเร็ว
เห็นเนี่ย
มาเร็วมาเร็ว
โอ้มีง่าซะบ่ละของหั่นน่ะ
โอ้ เฮ้ยเราเว้ย อยากลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถึงหัวแล้ว
นั่งอยู่นี่เดี๋ยว พี่โอบไปเอาน้ำมาสุกิน
โอ้ยพี่โอ้นั่นโอ้ย
นั่งอยู่นี่เพิ่งนึง
มันไปซื้อเป๊ปซี่มาให้หนูมันห่วงน้ำตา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 เขาได้จอดเอามัน <laughs> ยังมาพี่อยู่บัดนี้
ตัววิ่งนี่ใส่ปะ
พี่อันนึง
มีสองด่างนี่ครับโอ้บอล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 
พี่น้ำแม่พี่แม่ตักอันข้าป่าอยู่พี่นะ
ไหน
อ่ะ
โอ้นี่อีกตัวนึงเดี๋ยว
เดี๋ยว
มาพี่แล้วพี่
พี่พี่พี่
ร้านนี้อยู่
โอ้บัง
โอ้ยเดี๋ยว
สัน
มา
มากดมุมเลยบัด
ง่ายแท้ง่ายแท้บักนี้ ไปเป็นนาดีกว่าบัตร เข้ามาเป็นหนาวดิ
ไหนมา อยู่ไส
บ้านคุ้มหัวเลย ก็แตกทุกบาท
ผู้ใดโทรก็บ่ได้เด้อโทรศัพท์อยู่ในรถนี่ มือมีแต่ตม
บัตรตีสองตัวอยู่บัตร
ใส่อะไรหามันเลย
อ๋อติดตามขาตามในแข้งเป็นจุกว่ะมันไปทางหุ่นไปทางหลังหุ่น
ข้างหน้าน่ะน้องบอลนะข้างหน้าน้องบอลเรานั่นละเออเออนั่นละหั่นนะ
หน้าหน้ามงคุยเลย เงียบเลยเหรอบักนี้ นี่นี่นี่ ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ใช่
ลุกลุกลุก โอ้
ก็ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็ได้แต่ปลานิ่นรุ่นทอดกรอบแต่ว่า
เราแย่ก็แตกขึ้นฟ้า
ยีนอนหรอบ่ เอ๊ะน่ะ
เขาอยู่ที่มาเข้าอยู่สิมันมาเข้าขังอยู่
เอ๊ะน่ะ
มันกินนมเบิดท่านในเบิดหอดสองขวดไปนี่
เอ๊ะ
เอาซ้ำหนึ่งวันก็ได้ เพราะว่าคือได้พอเอาปลาข้อขึ้นฟ้า
อ้าวอย่าปัก
เอาปลาคอขึ้นขึ้นบ้าง
เออ
เพื่อติดไปหอดกันก่อน